จริงๆแล้ว ฉันก็อยากคุยกับน้องสาวเธอเหมือนกันนะ แต่วันนี้น้องสาวของเธอ มาหาฉันก่อน
งั้นเสียงพวกฉันก็น่าจะฟังไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไม
น่าจะไม่ได้จรรโลงจิตใจขนาดนั้น
ฉันคิดว่าเยนนี่กำลังหมายถึงไซเรนนะ
ก็ไม่นะฮะ
อืม ไซเรนคืออะไรอ่ะ
อ่ะให้ได้เล่าแล้วกันฉันเคยเจอไปแล้วครั้งหนึ่ง
นายปีหนึ่งจริงไหมอ่ะทำไมดูแก่ประสบการณ์จังเลยอ่ะ
เคยเจอด้วยเหรอสโน
ฉันเจอฉลามเวทมนต์ด้วยอ่ะ
อ๋อฉลามเป็นสัตว์เลี้ยงของศาสตราจารย์ใหญ่ลีสเปาเขา
ปวดหัว
เขาเลี้ยงไว้ น่าจะเป็น ฝูงเลยล่ะ
ฉันเจออะไรหลายอย่างกว่าที่พวกนายเจอเยอะนะใช่
ดูแก่ประสบการณ์ดีล่ะ
โอ้โห
แมงมุมอยู่ที่พื้น
เอา
เอา
ไปดูแลหน่อยไหมนายเย็นนั่น
ถ้าเธอไม่กลับมาฉันจะฟ้องลุงกับป้า
แม่คุยด้วยเล่า
ฉันฟ้องลุงกับป้าแน่
เจออะไรเยอะแยะไปหมดเลย
กลับก็ได้
ฉันปีหนึ่งจริงไหมนะ
นั่งเขียนจดหมายหาลุงกับป้าดีกว่าว่าเซเลน่าหนี
โอ้ยฉันเจอมาทุกอย่างแล้วนะตั้งแต่ลอนดอน
คุยเพื่อนเธอเนี่ยคุยที
ไฮพาเทียไปปราสาทเนี่ยฉันก็ยังโดนขโมยเอ้ยลักพาตัวมาตรงนี้เลยนะฉันเหนื่อย
แล้วนึกยังไงแบบว่าลงมาช่วยน้องฉันอ่ะ เอาฉันดูแบบว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหรอ
ก็เห็นเดินแต่แต่อยู่คนเดียวประมาณ ตีสามตีสี่โลกมักเกิล
ก็บอกให้ไปนอนแล้วน่ะฉันเข้าหอนอนแล้วบอกให้ไปนอน ความจริงมันไม่ใช่ความคิดพวกฉันนะ
โวยวายโวยวายว่า ฉันว่ายน้ำไม่ได้มันมืด ก็เลย อนุเคราะห์นิดนึง
เขาสงสารเธอน่ะเซเลน่า
คำว่าอนุเคราะห์เลยเหรอ
ใช่
ไม่แม่
ไม่ใช่
อนุเคราะห์
ฉันว่าเปลี่ยนเป็นคำว่าช่วยเหลือดีไหม
อ่ะถูกต้อง
อนุเคราะห์
ก็ก็นะ
น่าจะช่วยไม่ทันแล้วล่ะอันนี้ก็
ฮะอนุภาพคืออะไรอะ
ไม่เอาฉันไม่อยากให้พี่ฉันอธิบายเดี๋ยวมันยาว
ฉันขออนุญาตแย่งคู่มั่นนายนะลิกลาก่อน
ท้ายแล้วคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามน่ะสุดท้าย ไลเนียก็เป็นของฉัน
น่าเบื่อคนมีความรักอ่ะมีคู่มงคู่มั่นอะไรกันตั้งแต่เด็ก
ก็ตามหลักแล้วถ้ามาจากตระกูลใหญ่
เธอคิดว่ามันคือความละโอ้ย
โอ้ยอะไร
อากาศหนาว
ชาหน่อย
น้ำไหม เอา เรียกน้องฉันมาคุยแล้วคุยกับน้องฉันแค่นี้เหรอคุยอะไรอีกไหมอ่ะ
ผมไม่ได้เรียกผม
อ้าว
อยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
ฉันเรียกเขา
คือ
น้องเธอเรียกเขาที่ทำ
คือเธอมาหาผู้ชายถึงที่เลยเหรอแป๊บนึง นี่
โดน
มาหาผู้ชาย
อันนี้น่าจะเจ็บกว่าคุณลุงคุณป้าดุ
อ่ะนายไม่ได้ผิดอ่ะนายไม่ได้ผิด
อยู่ตรงนู้นฉันไม่ได้ไปไหนด้วยซ้ำมันนะ
อันนี้น่าจะยาวนะฉันว่า
ซื่อๆนะเซเลน่านี่ฉันช่วยไม่ได้แต่ถ้าเป็นลุงกับป้าฉันช่วยได้อยู่อันนี้ฉันไม่เกี่ยว
อันนี้อันนี้นายไม่ไม่ได้ผิดหรอกนะแต่แบบว่า ฉันก็ทำอะไรไม่ได้
ปกติ พี่สาวห่วงน้องงี้แหละ
แล้ว เอลชื่ออะไรนะเขาฉันขออีกทีฉันจำไม่ได้
ตีเอโก้
มีสั้นๆไหม
ตีเอโก้มันก็สั้นแล้วนะ
ตีเอโก้
ใช่ ตีเอโก้ T H I A G O อย่าเรียกโก้เลยนะมันดูไม่ค่อยโก้เท่าไหร่
เรียก A ได้ไหม
น่าสนใจนะ
สั้นสุดแล้วอ่ะ A แค่นั้นเลยง่าย
ๆเอาที่พวก นายโอเคก็แล้วกันยังไงฉันก็คือฉันนะ